ผ่านเรื่องนี้ก็ปรับตัว
อืม ค่ะแล้วอย่างลุงพลจะขึ้นศาลวันที่8มีนาสมมติถ้ากว่าจะแต่งตั้งทนายใหม่กว่าจะเก็บหลักฐานมันจะทันไหม หรือว่าแบบ
ในความรู้สึกผมมีเวลาอีก4
ค่ะ
เดือนเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
4 เดือนเหรอ
ครับ
ธันวามกราคมค่ะประมาณ3ด้วยซ้ำ
ก็ ถ้าทนายทำงานอย่างหนัก
อืม
อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีอะไรมาแทรกซ้อน
ค่ะ
ก็อาจจะทัน
อืม
แต่ถ้าทนาย อย่างงานล้นๆอย่างเงี้ย
อืม
มาบ้างไม่มาบ้างเนี่ยผมว่าไม่ทัน
อืม อืม
อย่ามองว่า4 เดือนเร็วนะทุกท่านเห็นไหมพฤศจิกายนไปแล้ว
ค่ะ
พฤศจิกายนไปแล้วนะครับ
อ่า
คดีของผมมกรานี่ใกล้แล้วนะครับเนี่ย ผมยังต้องทำงานทุกวันเลยยามค่ำคืนต้องหยิบสำนวนมาดูมาเขียน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหลบให้
แต่อย่างน้อยมันก็มีเวลาที่จะให้ทางฝ่ายตัวลุงพลได้คิด เตรียมตัว นะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกคนคงรู้แล้วล่ะผมไม่ต้องพูดหรอก นะฮะ เมื่อวานน้องแนนก็ถามผมเกี่ยวกับเรื่องการถอนทนายผมก็พูดไปละหลักการของการถอนทนาย
อืม
อย่างไรก็ตามผมก็ใจหายอยู่ คือทุกคนฝากความหวังไว้ที่คนคนหนึ่ง
ใช่
คนคนนี้คือคนที่จะมาพาเราไปตลอดรอดฝั่ง
อืม
กัปตันเรือ อยู่ดีๆกัปตันกระโดดลงน้ำแล้วทิ้งเรือไว้ให้เรามันไม่ไหวนะบางทีก็เหมือนกันนะ
อืม
แต่เราก็ไม่เข้าใจเหตุผลเขาเราไม่อยากเดาทาง
ค่ะ
เคารพเขาแล้วกันสิทธิของเขาแล้วก็ ฝ่ายทนายก็เคารพสิทธิของฝ่ายจำเลยฝ่ายคนที่เป็นลูกความก็แล้วกัน ถูกไหมเพราะเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรติดใจกันนี่เนาะก็แค่ความเห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
แล้ววันนี้พี่ก็คือเดี๋ยวรอลุงพลกลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยว
ผมไม่รอครับผมแค่มาแป๊บๆแล้วผมก็ไปผมคิดว่าเขาอยู่จะเอาข้าวมาให้เฉยๆแล้วมา
อ๋อ <laughs>
ให้กำลังใจสักครู่หนึ่ง
มาให้กำลังใจ
ครับผม
อืม
คืออย่างน้อยตอนนี้ หนึ่งเดียวคนนี้ก็บอกแล้วบอกน้องแหนว่าตอนนี้เหลืออัญชลีอยู่คนเดียวคือผมเนี่ย
เออ <laughs>
แล้วจะทำยังไงอ่ะถ้าผมไปคนหนึ่งสมมติผมถอยคนหนึ่งทุก
อัญชลี
เออ
คนรู้สึกยังไงครับแป้วเลยนะ
อ๋อข้าวอ่อน
อืม
แป้วเลยนะไม่อ่อนอย่างเดียวนะผมว่าแป้วเลยนะหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยนะ
อืม อืม ถูกค่ะ
เพราะตอนนี้เขาอย่างน้อยผมแบกรับข้างหนึ่งไว้แต่หาทนายคนหนึ่งมาแบกรับอีกข้างหนึ่ง มันเป็นเรื่อง ปกติที่ ขนาดติดคุกอยู่ในห้องขังยังผ่านมาได้เนาะ แต่แค่นี้มันต้องได้สิวะ เพียงแต่ว่าปัญหาคือจะผ่านยังไงท่านเองจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนมาช่วย ทนายมีเยอะก็จริง ทนายมีเยอะก็จริงแต่ทนายที่ มีคุณลักษณะอย่างคุณตั้มเนี่ยมีไม่เยอะนะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม
ครับ
ทนายมีเป็นแสนคนลงไปสกลนครเนี่ยมีเป็นร้อย แต่ทนายที่จะมีคุณลักษณะเหมือนคุณตั้ม จับตัวได้นับตัวได้เลย นะเพราะฉะนั้นทำไมเหตุนี้ถึงเราลุงพลถึงต้องจ้างคุณตั้ม ไอ้จ้างก็บอกไม่รู้เห็นบอกไม่มีการจ่ายอะไรกันไม่รู้ นะครับแต่สำหรับผมทำสัญญานะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ
อืม
ผมทำสัญญากับป้านะครับ ผมต้องการตรงนี้แหละครับเป็นหลักฐานเพราะว่าหลังจะได้ไม่ต้องเถียง แต่พอกำกวมคุมเครือมันก็เป็นข้อเถียงแต่ละฝ่ายไปพิสูจน์กันเอง นะฮะ ทีนี้เราจะทำกันยังไงล่ะ ฝ่ายหนึ่งก็ดีใจฝ่ายหนึ่งก็เสียใจนี่แหละมนุษย์ ธรรมดาน้องแนน อยู่หลายวันเหรอ
มาพร้อมกับพี่แนนจุค่ะ
อยู่ อ๋อแล้วนี่อยู่กี่วัน
พร้อมกัน2 วันแล้วค่ะ
แล้วหมายถึงต้องอยู่ยาวเลยไหมอยู่จนกว่าลุงพลจะกลับเหรอ
<laughs> ค่ะ
น่าดูเว้ย
ครับผมขอบ
ไอ้ทำไมช่องอื่นไม่มาช่องอื่นมาไหม
มาอยู่ค่ะ
มาอยู่
อ๋อเหรอ
แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามา
แล้วพี่น้องนะที่ผมพูด ถึงนักข่าวไม่ได้ว่าไปเข้าข้างเขานะ ถ้าไม่ถูกผมก็โวยเหมือนกันนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้เรื่องการคุกคามทางอ้อมทางตรงมันควรจะเลิกได้แล้วจากกกอก มันถึงเวลาที่พวกเราพัฒนาแล้ว คือพวกเราเป็นนักข่าวสนามมืออาชีพแล้ว หน้าตาน่ารักงี้ตีเขาลงเหรอ ไปแตะเขาเนี่ยไม่ใช่5,000นะผมจะบอกให้แพงกว่าน้องฟ้านะจะบอกให้เขาเป็นผู้หญิงนะ
ไม่มีใครตีนะครับแล้วก็ต้อนรับดีนะครับ
ใช่ค่ะนี่เขาก็น่ารัก
ดีป่ะผมพูด พี่
เข้ามา
ทนายสมเกียรติพูดเปรียบเปรยเฉยๆ
อืม
ว่าถ้าใครมีแนวความคิด ก็ นะคิดว่าเป็นน้องเราอะไรก็ได้ใช่ไหม
อ๋อ
แต่บางทีห่วงใยไม่อยากให้ตาชาญสัมภาษณ์เพราะว่า สิ่งหนึ่งคือเวลาตาชาญเขาพูดอะไรผิดไปมันก็ผูกพันลุงพล แต่จริงๆมันไม่ใช่ความคิดของลุงพล
อืม
แต่นักข่าวไปถามตามพื้นฐานความรู้ ของตาชาญซึ่งบางทีตาชาญท่านไม่ได้รอบคอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาน้องถามอะไรตาชาญน้องต้องถามในส่วนที่เกี่ยวกับตาชาญเท่านั้น
อือฮึ
อย่าไปถามพาดพิงคุณ ตากินข้าวยังเอาไปถามได้เลย
อืม
ใช่ไหมครับถ้าไปถามเกี่ยวประเด็นอื่นบางทีเขาก็ห่วงใย
ค่ะ
ว่า ปัญหาเดี๋ยวมาอีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวผิดพูดผิดอีกแล้ว
ค่ะ
ฝ่ายนั้นก็เอาไปยำแล้วก็ตัดต่อบางช่วง
ค่ะ
นี่น่ากลัวมากนะเมื่อวานผมย้ำน้องแนนมากนะว่าสัมภาษณ์ผมไป บอกลูกพี่ผมที่โต๊ะข่าวหน่อยนะ อ่านให้มันครบหน่อยนะพี่เด้ออย่าเลยขอเถอะครับ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ FC จ๋า
จริงๆพวกนี้เขาโจมตีคุณได้ถ้าเขาจะเอาจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันเสียชื่อช่อง
อืม
ผมขอเป็นตัวกลางระหว่างช่องใหญ่กับช่องเล็กนะ
ครับผม
เราต้องทำงานร่วมกันได้บางทีบางอย่างบางทีช่องคุณก็ดึงเครดิตภาพไปหมด
อ่าใช่ค่ะ
ทำไมเขาไม่ร้องอ่ะ
อ่า
เขาร้องได้นะใช่ไหมเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นการ
อ่าฮะ
ให้ความร่วมมือกันเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้กกอกบรรยากาศเกี่ยวกับนักข่าวดีขึ้น ดีขึ้นเยอะดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ นะครับเพราะมันเข้าสู่กระบวนการศาลแล้ว
นี่นะครับ
ค่ะ
นักข่าวช่องหลักก็ไม่สามารถที่จะละเมิดอำนาจศาลได้ นะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับแค่นั้นเอง
อ่า
เนาะน้องแนนเนาะ
ใช่
ถ้ามีใครรังแกบอกพี่นะ
<laughs> โอเค
แหมเหมือนนะคุ้มกันได้เลย ผมจะมารำวันที่9เด้อ
ค่ะ
ที่เก้า
ครบแสนแล้วเด้อ
โอ้ยเยี่ยมเลย
โอ้ ย
แสนกว่าแล้วเด้อ
ตอนช่วงไหนครับช่วงไหนครับ
วันไหนคะ วันที่ 9
ผม อันหนึ่ง
เอาหมดเลยไหม
ที่ผมสัญญาไว้ก็คือคุณนิชาภา
ยาย เอาหมดเลยไหมถาม
ที่อยู่มุกดาหารผมจะต้องเชิญพี่เข้ามาลำให้ได้คุณนิชาภาคือนายประกันที่ประกันตัวลุงพลนะ
ค่ะ
คนนั้นผมจะให้ลำเดี่ยว
อ
เพราะแกืลำคล้ายๆนาคีเลย
ม อืม
แกลำสวย
ครับผม
ค่ะ
พี่นิชาภาดูอยู่เปล่าไม่รู้
คลิปนี้นะครับ
ถ้าดู
คุณนิ
ก็ต้องขอจบไว้แต่
อยู่นะ
ชาภา
เพียงเท่านี้นะ
พี่
อ๋อ
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคร
เตรียมตัววันที่9 เคลียร์คิวให้ผมหน่อย เราจะลำกันสักตอนัเช้าจะได้ไม่ร้อนดีไหมเพราะว่ามันมีงานเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะ
บ
แม่นอยู่ค่ะตอนเช้าไม่ร้อน
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลัง
6
ค่ะ
ใจนะครับผมคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
โมง 6 โมงครึ่ง ผมก็จะมาลำกับเมียผม เฮียผมแล้วก็อาจจะมีเพื่อนบ้านข้างๆที่เขายินดีกับผมอาจจะมาเป็นสองคน
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่สอง
ค่ะ
นี่ชุดที่สามอาจจะเติมสีสันให้กับเด็กแก๊งจำปาหน่อยก็ได้
ค่ะ
นะครับอาจจะจัดให้ผมสักโหลหนึ่ง
ค่ะ
อะไรก็ได้ เนาะประมาณนี้แต่ถ้าเดี๋ยววันที่9ไม่สะดวกเราจะเลื่อนเราจะบอกที
ค่ะ
แต่ผมบอกกับเมียไปแล้วเตรียมซ้อมมาเลยวันที่9ไหนๆก็ไหนๆมันมาแล้วนี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลุงพลอะไรก็อยู่ด้วยมั้ง9คงไม่ไปไหนมั้ง แต่โปรแกรมไม่ค่อยแน่นอนเดี๋ยวนี้นักธุรกิจ เคลื่อนที่อยู่เรื่อย เนาะ โอเค เป็นไงบ้างครับอากาศดีนะ
หนาวทุกเช้าเลยครับ
ลมแรงค่ะวันนี้
โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรทุกท่านเนาะ
ค่ะ
คิดถึงอยู่ ครับเพียงแต่ว่า มันไม่รู้จริงมันก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยตายเลยนะเนี่ยพรุ่งนี้มาวันพรุ่งนี้ดีกว่านะจริงๆอยากเจอตัว ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาดูอยู่ นะเอา เผื่อเขาดูอยู่เนาะ โอเคงั้นไม่มีอะไรไปนั่งไหนอะร้อนเนาะ
ทนายจะไปนั่งร้านกาแฟบอกกาแฟเมื่อกี้นี่คุณกี่เมื่อละ
กินกาแฟไหม กาแฟ อ้าว เมื่อแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
เมื่อแล้วเห็นเขามาอยู่
อ๋อจากกีรอดแล้วเนอะ
อ
เห็นแล้วในไลน์นี่
ืม
มันรอดแล้วเนี่ยผมโทรตามมันทั้งคืนเลยนะ
<laughs>
ค่ะ
พอไปเจอพี่เกิดผลด้วยนะโชคดีไปหน่อย
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
อ๋ออัน
คือดวงมันก็ดีเหมือนกันนะ
ทนายมาวันนั้นบอก
คล้ายๆมันจะตาจะขาดมีคนมาอุ้มมันอยู่เรื่อยเลยนะไอ้จักรีเนี่ย นะ
ลุง
อ้าวคุณคิดดูร้อยวันพันปีทำไมต้องไปเจอทนายเกิดผลที่ศาลสมุทรปราการ
อ๋
อ่า
ใช่ไหมมันบังเอิญนะ
อ
โอ
ค่ะ
้
10เหรอ
ที่9ที่10
ไม่ได้วันที่10ถ้าเป็นงานของลุงเราอย่าเอางานมาซ้อนมันจะแน่นไป ลุงเปิดตัวก็เปิดตัวเลยไม่เป็นไรหรอกครับเนาะของผมมา
วันที่ 9
เพราะว่าวาระมันพอดีมันต้องมาร่วมงานเขาก็เลยหิ้วเมียมาด้วยดีกว่า ก็จะได้จบม้วนเดียว นะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะค่ะ
ไป หาที่นั่งดีกว่าไป
ขอบคุณทนายค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หาที่นั่งดีกว่าไป